สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนนี้ตรงกับวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายนปี 67 นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้ออาวุธปืนนะครับโดยที่เรามีเมนหลักในการเลือกก็คือเรามีความชอบนะเป็นทุนเดิมแต่ว่าปืนกระบอกนั้นอาจจะไม่ใช่ที่สุดนะแล้วเราก็ซื้อด้วยความที่อาจจะมีความใจร้อนนะสิ่งที่ตามมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยววันนี้จะลองพูดแล้วก็สะท้อนมุมนี้ให้ฟังกันนะครับอาวุธปืนที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นปืนตัวอย่างนะครับก็คือก๊อก 44 ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับตรวจสอบว่าปืนปลอดภัย นี่นะครับ ก็จะลองเอาเป็นตัวปืนสาธิตโมเดลนะครับในการพูดคุยประกอบในคลิปนี้ นะครับ พูดถึงนะครับในเรื่องของการซื้ออาวุธปืนเนี่ยโอ้โหถือว่าในเมืองไทยเนี่ยซื้อได้ค่อนข้างยากมาก นะกว่าจะผ่านขั้นตอนนะครับต่างๆในเรื่องของการเซ็นหนังสือรับรองการขอ statement การขอประวัตินะครับต่างๆเนี่ยคือมันมีขั้นตอนที่ต้องอาศัยห้วงระยะเวลาเนี่ยนานนะเป็นหลายๆเดือนนะครับกว่าที่จะออกใบอนุญาตให้สักใบหนึ่ง นะซึ่งจุดนี้ก็จะมีความแตกต่างนะครับกับการซื้อสินค้าอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่านาฬิกา อะไรพวกนี้มันสามารถที่จะซื้อแลกเปลี่ยนได้โดยง่ายนะครับหรือว่าเรื่องของ ทองนะครับต่างๆนะอันนี้ง่ายเลยอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนได้มีการซื้อมีการขายได้ปกติแต่ไม่ใช่กับอาวุธปืนนะอย่างที่บอกไปนะครับว่า กว่าจะได้มาแต่ละกระบอกเนี่ยโอ้โหอาศัยระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานนะครับพอสมควรดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับจะต้องตัดสินใจให้ดี นะความชอบเนี่ยโอเคแหละถือว่าเป็นเมนหลักที่เราจะเอาเป็นตัวตั้งต้นนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยก็ต้องนึกถึงอย่างอื่นๆด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่าเราเข้าสนามยิงปืนสักที่หนึ่งแล้วเรามีเฉพาะปืน.22นะครับแบบนี้ ยิงไปเนี่ยด้วยตัวคนเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรตึ้งตึ้งตึ้งแต่เมื่อไหร่นะครับที่เกิดการเปรียบเทียบมาแล้วนะคำว่าการเปรียบเทียบเมื่อไหร่ก็ทุกเมื่อนั้นเจอช่องข้างๆเนี่ยยิงขนาด9มิลลิเมตรยิงขนาด.38ยิงขนาด.45 .22เนี่ยเราจะกลายเป็นเด็กไปทันทีเลยนะอันนี้ผมเคยรู้สึกในแวบหนึ่งนะครับเป็นเช่นนั้นนะครับเคยอยู่โอ้โหยิงกันแต่ละทีตุ้มตามตุ้มตามเรายิงเนี่ยก็ดังปั้งปั้งแบบเล็กๆนะเหมือนเด็กยิงนะครับแต่มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกแค่ชั่วแป๊บเดียวนะครับแวบหนึ่งรู้สึกแบบนั้น แต่จริงๆแล้วนะครับจุดประสงค์ของเราเนี่ยก็คือเพื่อเอามาฝึกซ้อมของเราเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นนะเพราะนั้นก็ตัดนะครับเรื่องของการเปรียบเทียบออกไปก็จะสบายใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอาใจเราเนี่ยไปเทียบกับสิ่งอย่างอื่นอันนั้นทุกข์ทันทีเลย หรือบางท่านนะครับอยากได้กระสุนที่ขนาดใหญ่ๆอย่างเช่น.45 ACP หรือว่า11 มม.นะแต่ไม่ค่อยชอบที่จะยิงปืนคือไม่ค่อยชอบเฉพาะตัวโมเดลเมื่อนำปืนเนี่ยไปยิงจริงสมมติว่ากระบอกนี้เป็น ขนาด.45นะครับสมมตินะ ยิงไปนะครับตูมโอ้โห recoil สะท้านมือนะยิงไปเพียงแค่แม็กเดียว ก็เกิดความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะจับแล้วก็ยิงปืนกระบอกนี้แล้ว หรือบางท่านเนี่ยไปใช้ปืนยาวนะครับระบบชักยิง bolt action นะยิงทีละนัดนะครับทีแรกก็ตั้งใจว่าจะค่อยๆยิงนะทำสมาธิแต่พอเห็นคนอื่นยิงด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติ นะเอามายิงเทียบกันโอ้โห รู้สึกว่าอยากจะมีเพิ่ม นะก็มีนะครับเป็นเช่นนั้นแต่การที่เราจะซื้อปืนเพิ่มเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่เหมือนกับการซื้อรถยนต์ไม่เหมือนกับการซื้ออย่างอื่นอย่างที่บอกไปนะครับจะต้องอาศัยเรื่องของขั้นตอนที่ซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควร ซื้อเข้าก็ไม่ง่ายจะปล่อยกระบอกเดิมออกนะครับสมมติว่าติดเรื่องของงบประมาณ จำเป็นจะต้องปล่อยปืนกระบอกที่มีอยู่เนี่ยออกก่อนจึงจะซื้อกระบอกใหม่ได้ในการที่จะขายปืนนะครับสักกระบอกหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปหาคนที่จะซื้อแล้วก็ส่งมอบปืนแล้วเขาเนี่ยก็จะครอบครองได้เลยไม่ใช่เขาก็ต้องผ่านนะครับเรื่องของการขอป.3 ซึ่งก็ไม่ฟันธงนะหรือยืนยันว่าคนคนนั้นจะขอป.3 ได้หรือไม่ นะครับเราก็ต้องมีหน้าที่เนี่ยรอคอยเรื่องของความถูกต้องนะ ซ้ำร้ายนะครับบางคนเนี่ยขี้เกียจรอ นะไม่อยากรอนะครับก็ขายแบบโอนลอยนะโอนลอยไปนะครับซึ่งผมก็ทำคลิปไว้ค่อนข้างหลายคลิปนะครับว่าการโอนลอยเนี่ยมันจะนำมาซึ่งปัญหาเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมเนี่ยได้พูดไปเมื่อตอนต้นเนี่ยเป็นเพียงแค่อยากจะลองเสนอนะครับว่าในมุมหนึ่งนะของคนที่จะซื้อปืนเข้ามาเนี่ยบางทีนะครับนอกจากความชอบเนี่ยมันจะต้องมองให้ลึกลงไปนะว่าชอบจริงหรือเปล่า นะครับไม่ใช่ว่าคนนั้นบอกว่าดีคนนี้บอกว่าดี นะแล้วเราก็ไปซื้อตามเขาไอการซื้อตามเขาเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเจ็บตัวตอนที่เราต้องการที่จะปล่อยปืนกระบอกนั้นออกไปนะปล่อยก็ไม่ง่ายนะครับค้างอยู่อย่างนั้นทำอะไรไม่ได้จะซื้อเข้ามาใหม่โอ้โหก็ยากอีกนะมันก็เลยเป็นความทุกข์นะครับอย่างหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับบางคนนะครับที่รีบด่วนตัดสินใจด้วยความใจร้อนนะป.3 ออกแล้วกำลังจะหมดอายุแล้วนะครับจะต้องรีบเร่งในการที่จะหาปืนเข้ามานะแต่พอรับปืนเข้ามาแล้วก็ไปต่อไม่ถูกนะชอบก็อาจจะไม่ได้ชอบมากยิงทีสองทีก็อาจจะไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลากหลายนะครับ ดังนั้นนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเผื่อว่าเรายังไม่มีปืนแล้วจำเป็นต้องตัดสินใจที่จะมีปืนสักกระบอกหนึ่งก็ต้องดูให้ลึกลงไปนอกจากความชอบนะคือเราต้องชอบจริงๆแล้วก็ดูเรื่องของวัตถุประสงค์จากนั้นเนี่ยตัดเรื่องของการเปรียบเทียบกับคนอื่นๆออกไป ถ้าเมื่อไหร่มีการเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเราจะมีความทุกข์ขึ้นมาทันทีนะไม่อยากนะครับให้เป็นเช่นนั้น ค่ำคืนนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ